ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าในอียิปต์โบราณการจากไปของแมวในบ้านถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ต้องมีการไว้ทุกข์ต่อสาธารณชน ความเศร้าโศกนี้แผ่ซ่านไปถึงทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ การสูญเสียไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัว แต่เป็นความรู้สึกที่สะท้อนไปทั่วทั้งชุมชน เพื่อแสดงความอาลัยอย่างชัดเจน สมาชิกในครอบครัวจะโกนคิ้ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์ที่เด่นชัด และทุกคนในสังคมรับรู้ การแสดงความเศร้าโศกเช่นนี้ไม่ใช่เพียงนิสัยแปลกๆ แต่เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย และจะคงอยู่ให้เห็นจนกว่าคิ้วจะงอกกลับมาใหม่ ตลอดหลายสัปดาห์ หรือบางครั้งอาจจะหลายเดือน การไม่มีคิ้วบ่งบอกถึงความลึกซึ้งของความเศร้าโศกที่พวกเขามีต่อแมวที่จากไป เฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกถึงกับประหลาดใจที่ชาวอียิปต์โศกเศร้าต่อแมวอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าสัตว์อื่นๆ เขาบันทึกพิธีกรรมเหล่านี้ด้วยความทึ่ง โดยเล่าว่าทั้งครัวเรือนจะจมดิ่งลงในความเศร้า สำหรับชาวอียิปต์แล้ว แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่ามีประกายแห่งเทพเจ้า พวกมันคือผู้พิทักษ์บ้านปกป้องภัยจากวิญญาณชั่วร้าย และเป็นเพื่อนร่วมชีวิตประจำวัน การโกนคิ้วจึงเป็นการประกาศต่อสาธารณชนว่าผู้พิทักษ์ของบ้านได้สิ้นสุดหน้าที่แล้ว และทิ้งความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณไว้เบื้องหลัง นี้เป็นวิธีหนึ่งในการให้เกียรติแมว และยอมรับบทบาทของมันในฐานะสมาชิกอันเป็นที่รักของครอบครัว พิธีกรรมนี้อยู่เหนือชนชั้นทางสังคม เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน โดยความรู้สึกร่วม ทุกคนเข้าใจถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสียแมว และชุมชนก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ชาวอียิปต์มองว่าความผูกพันกับแมวเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน พวกเขาให้อาหารและที่พักพิง และได้รับความคุ้มครอง พร้อมการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกลับมา ความสัมพันธ์นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพ ความรัก และโชคชะตาร่วมกัน ความเศร้าโศกนี้เป็นของจริง เพราะความผูกพันนั้นเป็นของจริง แมวคือสะพานเชื่อมที่มีชีวิตสู่ทวยเทพ การมีอยู่ของพวกมันนำมาซึ่งพร และการสูญเสียของพวกมันถูกรับรู้มาเป็นบาดแผลทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง หากจะทำความเข้าใจความสำคัญของพวกมัน เราต้องนึกภาพโลกที่สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ สามารถปลุกความเศร้าโศกรวมหมู่ของคนทั้งชาติได้ โลกที่ความรักต่อแมวถูกถักทอเข้ากับโครงสร้างของสังคม และการจากไปของพวกมันได้ทิ้งร่องรอยไว้ในทุกหัวใจ มักมีการเข้าใจผิดว่าชาวอียิปต์บูชาแมว แต่ความจริงนั้นละเอียดอ่อนและน่าสนใจยิ่งกว่ามาก ชาวอียิปต์ไม่ได้บูชาแมวทุกตัวในฐานะเทพเจ้า แต่พวกเขาให้ความเคารพนับถือแมวในฐานะภาชนะทางโลกของเทพีบาสเตต ซึ่งเป็นเทพีแห่งการปกป้อง ความอุดมสมบูรณ์ และความสง่างาม นี่คือความแตกต่างที่สำคัญ แมวได้รับการยกย่องในฐานะผู้แทนศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ตัวเทพีเอง การมีอยู่ของพวกมันคือสัญลักษณ์ของความโปรดปรานจากสวรรค์ไม่ใช่ตัวตนของเทพเจ้า ชาวอียิปต์เชื่อว่าเทพเจ้าสามารถสำแดงพลังผ่านสัตว์ต่างๆได้ เช่น เหยี่ยวสำหรับฮอรัส หรือวัวสำหรับฮาเธอร์ และแมวซึ่งมีความสง่างามและเป็นปริศนาจึงถูกเลือกให้เป็นรูปกายที่บาตัสและแมวซึ่งมีความสง่างามและเป็นปริศนาจึงถูกเลือกให้เป็นรูปกายของบาสเตตและการทำร้ายแมวถือเป็นการดูหมิ่นเทพีบาสเตตอย่างร้ายแรงซึ่งอาจนำมาซึ่งความขุ่นเคืองจากสังคมและภัยพิบัติจากสวรรค์แมวที่อยู่ในบ้านเป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของการคุ้มครองและเมตตาจากเทพีเชื่อว่าจะนำโชคและความปลอดภัยมาสู่ครอบครัวการนับถือนี้ส่งผลต่อชีวิตประจำวันทำให้แมวสมควรได้รับการดูแลการทำมัมมี่และการไว้ทุกข์เช่นเดียวกับสมาชิกในครอบครัวที่เป็นที่รักสถานะศักดิ์สิทธิ์ของแมวเป็นวิธีที่คนทั่วไปสามารถเชื่อมโยงกับความเป็นเทพได้โดยลดช่องว่างระหว่างโลกมนุษย์กับโลกอมตะนี่ไม่ใช่ลัทธิบูชาแมวแต่เป็นระบบความเชื่อที่ซับซ้อนซึ่งสัตว์ต่างๆทำหน้าที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์และโลกจิตวิญญาณสะท้อนถึงความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อธรรมชาติของชาวอียิปต์แมวคือสัญลักษณ์ที่น่าทนุถนอมผู้พิทักษ์และเป็นสื่อนำพลังของบาสเตตซึ่งเป็นมรดกที่น่าทึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ก่อนที่แมวจะได้รับการยกย่องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกมันได้รับตำแหน่งในอียิปต์โดยเหตุผลที่ใช้งานได้จริงในฐานะสังคมเกษตรกรรมอียิปต์พึ่งพาการเก็บรักษาธัญพืชซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของหนูทำให้แมวป่าแอฟริกันถูกดึงดูดเข้ามาที่ถิ่นฐานเพื่อล่าศัตรูพืชและปกป้องเสบียงอาหารอันจำเป็นชาวอียิปต์จึงตระหนักถึงคุณค่าของพวกมันอย่างรวดเร็วและแมวได้กลายเป็นพันธมิตรที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิตความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันแมวได้รับอาหารและที่พักพิงส่วนมนุษย์ได้รับการควบคุมศัตรูพืชเมื่อเวลาผ่านไปความร่วมมือนี้ได้พัฒนาไปสู่ความรักใคร่และความเคารพแมวได้ย้ายจากยุ้งฉางเข้าสู่บ้านเรือนและถูกพรรณนาในภาพวาดสุสานในฐานะเพื่อนร่วมทางที่เป็นที่รักพวกมันถูกตั้งชื่อได้รับการดูแลอย่างดีและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครอบครัวการเปลี่ยนจากนักล่าป่าสู่สัตว์เลี้ยงที่น่าทนุถนอมนี้เองที่ได้ปูทางไปสู่สถานะศักดิ์สิทธิ์ของพวกมันการเดินทางของแมวเริ่มต้นด้วยประโยชน์ใช้สอยแต่ความรักต่างหากที่ยกระดับพวกมันขึ้นสู่ความเป็นเทพเจ้าการขึ้นสู่สถานะศักดิ์สิทธิ์ของแมวนั้นสัมพันธ์อย่างแยกไม่ออกกับเทพีบาสเตตผู้ซึ่งมีอิทธิพลต่อแกนกลางของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณบาสเตตเริ่มต้นในฐานะสิงโตเพศเมียที่ดุร้ายเป็นเทพีนักรบแห่งดวงอาทิตย์และผู้พิทักษ์ฟาโรห์และประชาชนอย่างเคร่งครัดแต่เมื่อสังคมอียิปต์เปลี่ยนแปลงและชีวิตประจำวันมีความสงบสุขมากขึ้นภาพลักษณ์ของบาสเตตก็อ่อนโยนลงเธอเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ของความดุร้ายไปสู่ความสง่างามและความอ่อนโยนสะท้อนถึงความรักที่เพิ่มขึ้นของชาวอียิปต์ต่อแมวบ้าน โดยเหตุนี้เธอจึงกลายเป็นเทพีแห่งบ้านเรือน ความอุดมสมบูรณ์ และการปกป้องที่ให้การบำรุงเลี้ยง มักถูกวาดด้วยศีรษะแมว หรือเป็นแม่แมวที่ลายล้อมด้วยลูกแมวขี้เล่น ซึ่งแสดงถึงทั้งความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน เชื่อกันว่าแมวทุกตัวมีประกายแห่งแก่นสารศักดิ์สิทธิ์ของบาสเตตทำให้การมีอยู่ของมันในบ้านเป็นพรที่แท้จริง และเป็นสัญญาณของความโปรดปรานจากเทพี แมวในบ้านถูกมองว่าเป็นเครื่องรางที่มีชีวิตที่นำโชคลาภความรุ่งเรืองและการป้องกันจากวิญญาณชั่วร้ายหรือความโชคร้ายนั่นเองทำให้การดูแลแมวจึงเป็นมากกว่าความรักใคร่แต่เป็นหน้าที่ทางศาสนาเป็นวิธีศักดิ์สิทธิ์ในการให้เกียรติบาเซตและรับประกันการปกป้องที่ต่อเนื่องต่อครัวเรือนวิหารต่างๆเช่นที่บูบาสติดถูกอุทิศให้กับบาเซตและเป็นที่อยู่ของอาณานิคมแมวศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากซึ่งได้รับการดูแลโดยความศรัทธาจากนักบวชผู้คนจากทุกชนชั้นนำเครื่องบูชาเช่นมัมมี่แมวหรือรูปปั้นแมวขนาดเล็กเพื่อมาขอพรจากเทพีการมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันกับแมวไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารการเล่นหรือการอยู่ร่วมกันทำให้ชาวอียิปต์รู้สึกถึงความเชื่อมโยงส่วนตัวอย่างลึกซึ้งกับบาสเตตเชื่อมช่องว่างระหว่างโลกมนุษย์กับโลกศักดิ์สิทธิ์ในสายตาของชาวอียิปต์โบราณแมวคือสื่อกลางที่สมบูรณ์แบบระหว่างสองโลกเป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของความสง่างามปริศนาและการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณการเปลี่ยนสถานะของแมวจากสัตว์ควบคุมศัตรูพืชมาเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ซึมซาบเข้าไปในทุกระดับของสังคมอียิปต์ในบ้านแมวกลายเป็นเพื่อนที่น่ารักและถูกวาดในภาพวาดสุสานเพื่อรับประกันการมีอยู่ของพวกมันในชีวิตหลังความตายแมวเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความเป็นมารดามีการสวมเครื่องรางรูปแมวเพื่อป้องกันและโชคลาภนิสัยการหากินยามค่ำคืนและความว่องไวเชื่อมโยงพวกมันกับดวงจันทร์และแนวคิดเรื่องการเกิดใหม่แมวเป็นทั้งสัตว์เลี้ยงที่รักและเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาที่เข้าถึงได้ซึ่งนำความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตประจำวันพวกมันปกป้องธัญพืชเฝ้าบ้านและเป็นตัวแทนของความยืดหยุ่นบทบาทที่หลากหลายเช่นนี้ทำให้แมวไม่เพียงแต่เป็นที่เคารพแต่ยังเป็นที่รักอย่างแท้จริงในใจกลางวัฒนธรรมอียิปต์บูบาสติสในดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์เป็นศูนย์กลางของการนับถือแมววิหารของเทพีบาสเซตที่นี่มีชื่อเสียงด้านความงามและความสง่างามล้อมรอบด้วยคลองและเป็นที่อยู่ของแมวศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนนักบวชดูแลแมวเหล่านี้อย่างดีและให้อาหารชั้นดีแก่พวกมันผู้แสวงบุญจะหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมเทศกาลประจำปีของบาสเซตซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ที่มีชีวิตชีวาพิธีกรรมสำคัญอย่างหนึ่งคือการถวายมัมมี่แมวแด่เทพี ซึ่งทำให้เกิดอุตสาหกรรมการเพาะพันธุ์แมวและการทำมัมมี่ขนาดใหญ่นักโบราณคดีได้ค้นพบสุสานแมวที่มีมัมมี่นับแสนตัวซึ่งยืนยันถึงขอบเขตลัทธิบูชานี้บูบาสติดจึงเป็นเมืองที่ชีวิตทางเศรษฐกิจสังคมและจิตวิญญาณหมุนรอบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างแท้จริงการไปเยือนที่นั่นคือการเข้าสู่โลกที่มีเสียงครางของแมวคือเสียงสะท้อนจากสวรรค์การทำมัมมี่ในอียิปต์ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงมนุษย์แมวถูกทำมัมมี่มากกว่าสัตว์อื่นๆสุสานแมวที่บูบาสติดและซัคคาราเผยให้เห็นความลึกซึ้งของการปฏิบัตินี้มัมมี่แมวบางตัวคือสัตว์เลี้ยงที่รักถูกห่ออย่างระมัดระวังและฝังรวมกับเจ้าของเพื่อติดตามกันไปในชีวิตหลังความตายแต่บ่อยครั้งกว่านั้นมัมมี่แมวถูกใช้เป็นเครื่องบูชาเพื่อขอพรจากเทพีบาสเซตซึ่งถูกซื้อโดยผู้แสวงบุญความต้องการนี้ก่อให้เกิดการเพาะพันธุ์ขนาดใหญ่และบางครั้งนำไปสู่การฆ่าลูกแมวโดยเจตนาเพื่อทำมัมมี่แม้ว่าการกระทำนี้จะดูน่าตกใจสำหรับเราแต่ชาวอียิปต์ถือว่ามันเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในการส่งสารไปยังเทพีมัมมี่มีตั้งแต่แบบที่ปราณีตซับซ้อนไปจนถึงแบบเรียบง่ายและบางชิ้นก็เป็นของปลอมซึ่งสะท้อนถึงการค้าขายที่เฟื่องฟูแต่ไม่ว่าจะอย่างไรจำนวนมัมมี่แมวที่มากมายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสถานะศักดิ์สิทธิ์ของบทบาทสำคัญของพวกมันในเศรษฐกิจทางศาสนาของอียิปต์ความผูกพันระหว่างชาวอียิปต์กับแมวของพวกเขานั้นเชื่อว่าจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์นอกจากนี้สถานะศักดิ์สิทธิ์ของแมวยังได้รับการปกป้องอย่างเคร่งครัดโดยกฎหมายการทำร้ายแมวแม้โดยอุบัติเหตุก็เป็นอาชญากรรมที่มีโทษถึงประหารชีวิตไดโอดอรัส ซีคิลัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่โรมันคนหนึ่งถูกฝูงชนสังหารจากการฆ่าแมวโดยบังเอิญแม้จะมีการขอร้องจากฟาโรห์การฆ่าแมวถือเป็นการดูหมิ่นเทพีบาสเตตและอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติจากสวรรค์ต่อชุมชนและกฎหมายยังห้ามการส่งออกแมวอย่างเด็ดขาดโดยมีการส่งเจ้าหน้าที่พิเศษไปติดตามนำแมวที่ถูกลักลอบนำออกนอกประเทศกลับคืนมาการคุ้มครองที่รัฐให้การสนับสนุนนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาต่อสวัสดิภาพของแมวกฎหมายเหล่านี้ทำให้การนับถือแมวเป็นความจริงที่ต้องปฏิบัติไม่ใช่แค่ความเชื่อการดูแลแมวเป็นภาระหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์รวมกันของชาวอียิปต์ทุกคนซึ่งกฎหมายได้ตอกย้ำความเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์และตำแหน่งศูนย์กลางของมันในสังคมจากที่ทุกคนได้ฟังมาทั้งหมดนะคะสถานะศักดิ์สิทธิ์ของแมวในอียิปต์เนี่ยถูกถักทอมาจาก3องค์ประกอบหลักได้แก่ประโยชน์ใช้สอยอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณแมวนะคะเริ่มต้นจากการเป็นผู้ควบคุมศัตรูพืชซึ่งทำให้พวกมันเนี่ยเป็นพันธมิตรที่มีค่า จากนั้นบทบาทเนี่ยก็พัฒนาไปสู่การเป็นเพื่อนที่รักนำความสุขและความสงบมาสู่บ้านเรือนและสุดท้ายผ่านเทพีบาสเซตแมวเนี่ยก็ได้กลายเป็นภาชนะแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันความอุดมสมบูรณ์และความเข้มแข็งการทำมัมมี่และกฎหมายคุ้มครองเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงสถานะพิเศษที่ไม่เหมือนใครของพวกมันนั่นเองค่ะเอาจริงๆแล้วนะคะแมวเนี่ยก็คือผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์ของชีวิตใหม่และสมาชิกในครอบครัวอันเป็นที่รักซึ่งเชื่อกันว่าจะอยู่เหนือกาลเวลาและความตายการผสมผสานระหว่างประโยชน์ใช้สอยความรักและจิตวิญญาณนี้นะคะก็ได้รับประกันตำแหน่งของพวกมันในใจกลางวัฒนธรรมอียิปต์มานานหลายพันปีเรื่องราวของแมวศักดิ์สิทธิ์แห่งอียิปต์จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าสัตว์สามารถกำหนดจิตวิญญาณของอารยธรรมได้อย่างไรนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะไอเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องแว่นกลมพอดแคสต์ไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ